ลึกมากเลย นี่ค่ะผึ้งขาลาย
อันนี้สวยจริงๆอ่ะ
สวย โอ้ยเจอเห็ดมันปู ดูค่ะ อยู่ในรู อีกแล้วค่ะ ดอกเล็กๆ เนี่ยค่ะ เราต้องเก็บไป ไม่เจอบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่มากเลย ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเก็บบลูเบอร์รี่กินดีกว่าเนาะ สวยทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนลูกใหญ่มากเลย นี่ค่ะ กินด้วยกันนะคะ หวาน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone Hei hei moikka ทุกคนเมย์เจอเห็ด เห็ดผึ้งขาลายทุกคน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพาเก็บเห็ดกันค่ะ ดูก่อน แต่มันดอกมันเหมือนมันจะเน่าแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เน่าแล้ว
ดูดิ
เอานี้ เดี๋ยวตัดดูก่อนนะคะ ดูค่ะอีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่มาก เนี่ยค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวเราก็ไปหาดอกใหม่
แต่มันนิ่มๆอ่ะ เนี่ยดูสิ
อันนั้นน่าจะได้อยู่มั้ง แต่เนี่ยไม่สวยแล้ว อันนี้ไม่สวย
ติวลองตัดดูนะ
สวยอยู่ได้อยู่กินได้อยู่ แต่ดอกนู้นอ่ะน่าจะเน่าละ เดี๋ยวเราค่อยไปทำความสะอาดอีกที
ทุกคน ดอกใหญ่มาก โอ้โห
เรามาช้าไป
ว้าว ดูดิ
เน่าแล้ว
มีมด มีแมงกิน ไปกันค่ะทุกคน เป็นนิมิตหมายที่ดี เจอเห็ดขาลายแต่ว่ามันดอกใหญ่เน่า เดินต่อกันค่ะ ติวไม่เจอแล้ว <laughs> มาทางนี้ทางนี้ แต่ดอกใหญ่มากเลยอ่ะ เรามาสายไปไหมอ่ะ เต็มเลย ทุกคนดู ดูค่ะ เดี๋ยวแม่เก็บให้ดู นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ดอกที่สอง เมย์เห็นคลิปพี่ๆเขาอยู่ใน YouTube อะเขาบอกว่าถ้าดอกเห็ดผึ้งขาลายดอกใหญ่แล้วจะทานไม่อร่อย นี่ค่ะ แก่แล้ว เรามาไม่ทัน นี่ค่ะทุกคนดู เน่า ทุกคนดูสองดอกนี้ค่ะ แก่เหมือนกัน น่าจะมาเร็วกว่านี้ นี่ค่ะ แก่ <laughs> มีดอกแก่ๆค่ะทุกคน ทานไม่อร่อยแล้ว แก่ทั้งนั้นเลยค่ะ มีหนอนเต็มเลยค่ะ
เนี่ย
อันนี้ดอกอะไรเห็ดอะไรทุกคน
ใช่นี่แหละ นี่แหละเห็ดผึ้ง
ผึ้งเหรอ
ใช่ แต่ว่ามันยังไม่โตเต็มที่
ลองเด็ดมา
เนี่ย
ทำไมมันดอกเล็ก
อุ้ยเชี่ย
มันไม่ใช่
ใช่ แต่ว่าไม่รู้สิ
ไม่ใช่
เห็ดอะไรวะ
<laughs> อย่าเก็บเลย
เก็บไปสแกนไหม กลัวมันเมาเหรอ
ไม่กล้ากิน ถ้าแบบเนี้ยถึงกล้ากินเนี่ย เห็ดผึ้งขาลาย หมวกสีส้ม
เพราะว่าเห็นอยู่ใช่ไหม
อันนี้ไม่เคยเห็นเขาเก็บกิน
จริงเหรอ
<laughs> จริง
เดี๋ยวตายพ้นเลยทีนี้
เห็ดอะไรไม่รู้ ติ๋วลืมอันนี้
<laughs>
<laughs> คุณเจออีกแล้วค่ะ นี่ดอกกำลังสวยเลย ดูค่ะ ผึ้งขาลาย เก็บกันค่ะ นี่ ใช่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะเก็บแค่ดอก แบบนี้ไปทำกับข้าวค่ะ ดอก แบบนี้มันเน่าแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ มาไม่ทัน เรามาสาย นี่ค่ะ นี่ไม่ได้ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง เน่า
ระวังล้มเหรอ
เจออีกแล้วค่ะทุกคน
ไม่ดอกเล็กน่าจะกินได้นะแต่ว่า
เอาดอกเล็ก
ดอกใหญ่ไม่รู้ มันยังกินได้อยู่เอาไหม
นี่ค่ะ นี่ดอกใหญ่ หรือว่าจะเอาดอกใหญ่ไปแล้วไปดูที่มันแบบยังแข็งๆอยู่
โอ้ ถือว่าก้านมันน่าจะกินได้อยู่แหละแต่ดอกเล็กก็กินได้เอามีดไหม
ติ๋วเจอ อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เอาไปทำกินด้วยกันนั่นแหละ
อ๋อ
เอามีดนะเดี๋ยวตัดให้
ตัดให้หน่อย นี่
รู้สึกว่าผู้ชายไม่น่าจะกินเป็นกันหรอกมีแต่ผู้หญิงเรานี่แหละที่กินกันอยู่ได้ ก้านมัน
นี่ดู อันนี้เน่าแล้ว
แต่ดอกก็ไม่น่าจะได้แต่ว่า
เน่าแล้ว
เอาไหม
มันไม่อร่อย มันอร่อยไหม มันจะแบบ
ไม่รู้นะก้านมันอะ ยาวแล้วนะเนาะ จะได้ อุ้ยแต่มดระวังมดโอ๊ย มดกัดเว้ยมดเนี้ย
เพิ่นเห็นเห็ดมันปูไหมคะ นี่ค่ะ เห็ดเหลือง เห็ดมันปูบ้านเราค่ะ เจอ2ดอก นี่ค่ะ สองดอก นี่ ทุกคนไม่เจออีกแล้ว ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ดูก่อนว่าได้ไหม นี่ค่ะ นี่นะคะ ลองดูค่ะ แน่นอยู่ ลองดูนะคะ ลองเอาไป นี่ค่ะ เก็บไป เดี๋ยวค่อยไปตัดขา ค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้แหละค่ะ เห็ดเรา คุณเหมือนเห็ดแดงบ้านเราเลยค่ะ เอาไปนะคะ ไม่รู้กินได้หรือเปล่า แต่ดูเหมือนมีหนอนมีอะไรแทะด้วยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เนาะ ไปดู เห็ดหน้าแดง เราเปลี่ยนป่ากันค่ะทุกคน เดินยังไงก็ไม่เจอเห็ด มีแต่ดอกแก่ๆ
ไม่ทันกินละ ลองกินดู
เปลี่ยนป่ากันนะคะ ไปกันค่ะ สวยมากเลยค่ะ
อ่า ดอกกำลังพอดีเลย
ว้าว ขาใหญ่ด้วยค่ะทุกคน ลึกมากเลย นี่ค่ะ ผึ้งขาลาย โอ้ สวย
โอ้
สวยสวย
เนื้อแน่นเลยนะ
เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย ได้อีกดอกแล้วค่ะ สวยไหมคะทุกคน นี่ เก็บค่ะ ยังแน่นๆอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวไปตัดขาที่บ้านกัน นี่นะคะ ใส่ไปเลยตะกร้าเราค่ะ ทุกคน Mayเจอบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่มากเลย ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเก็บบลูเบอร์รี่กินดีกว่าเนาะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มากเลย เก็บบลูเบอร์รี่กินก่อน เห็ดเราก็ไม่ค่อยมีค่ะ มีแต่ดอกมันแก่แล้วค่ะ เรามาช้าไป นี่ นั่งพักเจอลูกใหญ่มากเลย กินบลูเบอร์รี่ไป พักไปค่ะ นี่ ลูกใหญ่มาก นี่ค่ะ สวยทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนลูกใหญ่มากเลย นี่ค่ะ กินด้วยกันนะคะ หวาน เด็ดกิน ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็มีลูก แต่มันลูกใหญ่ อร่อย หวานหวานอมเปรี้ยว ดูเห็ดไม่ได้ นิดหน่อยเองค่ะ ไม่มี เจอแต่ดอกแก่ๆ
อยู่ยังก็เห็ดตับเต่า
ว้าวทุกคนเห็นไหมคะ
ใช่มีหลายดอกอยู่
ดอกใหญ่มาก แต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า
นี่
<laughs> หรือแค่ได้ชมถ่ายคลิปเฉยๆ
ไม่ต้องเก็บให้เสียเวลาเนี่ย
<laughs> ล้มมันเลยเดี๋ยว
ล้มมันเพื่อ
ล้มมัน <laughs> ล้มดู
หามันใช่เหรอ
<laughs> นี่ไง ล้มมันเลย <laughs> โอ้หนอน
อ๋อเราไม่ได้ตัดนี่หว่านึกว่า ตาฝาดทั้งสองคนมั้ง นี่นี่ อุ้ยมีรถสวนทางนี่
อ๋อ จะได้กินไหมเนาะ มีแต่หนอนกิน
อันนี้ล้มหมดแล้ว โอ้โหแต่ว่าเราตาดีเห็นพร้อมกันเลย
ทุกคนเจอเห็ดมันปู ดูค่ะ อยู่ในรู เดี๋ยวแม่ให้ดู ดอกใหญ่ นี่ค่ะทุกคน สวยไหมคะ นี่ค่ะ เกิดอยู่ในรู มันพ้นไม่ได้ค่ะ มันน่าจะติดอะไรสักอย่างค่ะ ดูค่ะทุกคน นี่ น่าจะเป็นเชื้อมัน นี่ค่ะ อยู่ในรูเลยค่ะทุกคน ลึก สวย มันขึ้นไม่พ้นค่ะ ดูขาค่ะ ดูขาเขา ป่ามันแห้งค่ะ แห้งแล้ง เนี่ยค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ ตรงนี้น่าจะไม่มี เดี๋ยว May จะปิดไว้ ปิดไว้ ให้มันเกิดใหม่ นี่ค่ะ มาตัดขากันค่ะทุกคน นี่ค่ะ May ตัดขายังไม่สะอาดค่ะ เดี๋ยวกลับไปล้างที่บ้านนะคะ นี่เห็ดมันปูค่ะทุกคน มันปู ใส่ไว้ในกล่องเรา ไปเก็บต่อค่ะทุกคน ไป นี่ค่ะ
ได้เยอะอะ
เจออีกแล้วค่ะ ดอกเล็กๆ มัน เนี่ยค่ะ เราต้องเก็บไป
อันนี้ที่เรามาเก็บบลูเบอร์รี่วันนั้นเหรอ
มันไม่ได้น้ำ มันก็เลยไม่โต ฝนไม่ตก เราเก็บไปค่ะ
มันแอบอยู่
เดี๋ยวก็ไปทำความสะอาด
ก็จะเดินไปดูข้างบนไง
คนเจอค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย
ดอกสวยไหม
สวย
อันเนี้ยตั้งแต่เจอมาเนี่ย เพิ่งจะเจอดอกแรกเลยที่สวย
อร่อย
อันนี้สวยจริงๆ อ่ะ
สวย บ้านแล้วค่ะทุกคน May ก็จะทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แกงกินกับเพื่อน เพื่อนจะมากินข้าวด้วยค่ะ ข้าวเที่ยงนะคะทุกคน สองคนเก็บได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ May ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ